สวัสดีค่ะผู้หญิงปั้นรถค่ะวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า CIVIC COUPE นะคะเราจะมารีวิวสภาพนะคะ ก่อนการปั้นนะคะรถเข้าใหม่นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะคันนี้เป็นโฉมปี9 99 2000 นะคะ หน้าเลฟแล้วนะคะ จะบอกว่ารถเนี่ยเจ้าของเพียงแค่ 2 อันดับเท่านั้นนะคะ เล่มทะเบียนเป็นเล่มแรกเดิมมาเลยจากขนส่งนะคะ ไฟหน้าใสปิ๊งปิ๊งมาเลยนะคันนี้ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลอย่างดีเลยนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ที่ Honda ด้วยค่ะ แล้วก็ล้อเนี่ยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นใส่ล้อเวิร์กมาเนาะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเก็บในแบบเดิมๆก็คือเป็นล้อ Enkei ขอบ 14 ของเขานะคะ ตัวนี้เป็นโช้คบล็อกนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ค่ะ เดี๋ยวเรารับชมในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในคันนี้สภาพถือว่า ดีมากๆเลยค่ะ อ่ะกล้องลองสาดเข้าไปดูค่ะ เป็นภายในเบาะหนังหุ้ม <laughs> หนังคู่หน้าและหลังนะคะ clean เลยนะเดิมๆแห้งๆเลยอะ่ะไมล์200,000กว่าโลนะคะ ตัวนี้มีตัวนี้ที่ทรุดนะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นเท้าแขนไฟเบอร์แบบแข็งแรงทนทานเลยค่ะ สีนะคะ สภาพสีโดยรวมก็คือ เดี๋ยวเราทำใหม่ทั้งหมดรอบนอกนะคะ เบอร์เดิมพร้อมรับประกันให้ 1 ปีค่ะ ใช้ของคุณภาพเลยค่ะ เกรดยุโรปเลยนะคะ สีผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ นี่นะคะ สภาพสีต่างๆ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นงานทำนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงานแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของ ท้ายรถนะคะ ท้ายรถเนี่ยคันนี้ตรงนี้จะบริเวณนี้มันผุแล้ว เดี๋ยวเราจะยกกระจกออกตอนทำสีแล้วก็ปะผุพร้อมเปลี่ยนขอบยางใหม่นะคะแล้วมาดูพื้นนะคะ พื้นเก็บล้ออะไหล่อันนี้ก็เป็นพื้นเดิมๆเลย อ่ะ เดี๋ยวมาคลีนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นสีแบบอย่างนี้อยู่เลย เดิม เขาจะไม่ได้พ่นสีเข้มแบบข้างนอกนะคะ ถ้าแบบเดิมๆ original เนี่ยสีมันเป็นแบบไม่รู้โดนอะไรอันนี้นะคะ เป็นรอบคันเลย อันนี้ก็มีผุบริเวณนี้ก็จะต้องยกกระจกหูช้างออกนะคะ อ๋อเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ดูรอบๆเนี่ยนะคะ ชิ้นนี้ก็ลอกสีนะ สีโป๊หนา แล้วก็คันนี้ช่วงล่างเนี่ยบูลุงหมากน่าจะได้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ ห้องเครื่องเป็น D16 Y8 เกียร์ออโต้เดิมๆเลย อันนี้เราก็ทำความสะอาดไปบางช่วงแล้วเพื่อเช็คดูว่าตรงไหนมีรั่วซึมมีคราบน้ำมันนะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำมัน power เนี่ยตัวนี้ก็แตกแล้ว แล้วก็ซีลต่างๆที่รั่วซึมนะคะ เนี่ยเดิมเลยแห้งเลยเนี่ยฝากระโปรง หม้อน้ำมีเนียมนะคะถังพักน้ำอยู่ตัวนี้ก็เบิกใหม่ นี่คือรับชมสภาพก่อนเก็บงานนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ